พระเอกที่มีกระแสทางด้าน TikTok พี่น้อง บทก่อนเมาเหล้าที่ท่านผู้ชมชื่นชอบ พระเอกที่หวานมาตลอดทองหยอด ลูกนารายณ์
วอนก้มกราบสองมือพนม แฟนผู้ชม ที่ผม ศรัทธา ยังไม่นายชื่นใจ หนักหนา ผู้ชมที่มา ศรัทธาด้านหน้าเวที ชื่อพระเอก
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับพี่น้อง
ลูกพระนารายณ์ แฟนหญิงชายคงจำได้ดี มีแฟนคลับช่วยเป็นสักขี ร้องดีเล่นดี ทุกทีที่มา ขอบคุณพี่แมนครับ ยามพบแฟนทั่วแดนเมื่อไร ส่งยิ้มมองไป ชื่นใจหนักหนา เชียร์ให้นำอยู่ ทุกๆเวลา ผู้ชมที่มาแฟนขา ประจำ เชียร์พระเอกลิเกจนจน จึง ต้องทนไม่รวยเลิศล้ำ ขอสร้างชื่อลงมือเริ่มทำ เพิ่งมาเหรอแม่ เพราะเป็นผู้นำ บ้านโล นารายณ์
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับให้กับพระเอกทองหยอด ลูกนารายณ์ครับพี่น้อง
พบกับดาวตลกน้องปอนกิ้งก่าเหลือง
ขอบคุณขอบคุณพี่ภูครับ
ดาวตลกชอบคิดค้นน้องอ้นจงอางขาวมารู้จัก
สวัสดีจ้าแม่จ๋า
พระเอกทองหยอดลูกนารายณ์รับบทบาทเป็นมังคยอ
ร้องไปก่อน
ครับ ก้มกราบหนุ่มสาว ว
คุณครับ
ชาวเมืองสิงห์ ด้วยหัวใจจริงจัดใจ
เสียงหน่อยแล้วดีมาก ชื่นใจจัง
ขอบคุณครับ ลูกพ่อนารายณ์ออกมาร่ายรีรา10 นิ้ว วันคากราบท่าน ด้วยใจสมัครกราบพ่อรักเมือง หลวงพ่อดำหรือเรื่องรับรู้ ทั้งเกจิบูรพาจารย์ทองหยอดน้ำชาชู มาแสดงให้พอดูดลดัน จะขออวยพร ให้ท่านเจ้าภาพให้สุขี มีทรัพย์พูนผล ให้ท่านหมดสิ้นบาท ขาดสินบน ร่ำรวย สิจนร้อนร้อยล้าน ทองหยอดไม่รอลูกพ่อนารายณ์ มาพบ หน้านายคืนนี้ ให้ทองหยอดลือเรื่องดังทั่วเมืองสิงห์บุรี พวกพ้องน้องพิงบอกผ่าน ฝากลิเกไทยแท้ นะแม่คนโก้ มีงาน ก็โทร หากัน
ฝากทีมงานพระเอกที่หวานมาตลอดทองหยอดลูกนารายณ์ไว้ด้วย
ใช่ครับแม่
นะครับ มีงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่จะมีลิเกสักหนึ่งคณะ
กับ
นะครับนะฮะ
ทองหยอดลูกนารายณ์
สอนรามน้ำเพชร เขาอาจจะติดงานแล้ว
อ่าใช่
เขาติดแล้ว
ถ้าติดงานแล้วปุ๊บ
ทองหยอด
นะฮะ โทรไปหา สอนรามปุ๊บฮัลโหล
เออ
ติดเลย
ป้าแก้วรับอ๋อมีงานแล้ว
อ่า
ติดต่อพระเอกคนนี้ต้องเสียงหวานๆทองหยอด
ครับผมนะฮะ เฉลิมชัยมาลัยนาค
ว้าว
ออกมา บรรทุกมาเทิงแล้วไงเราตายแล้ว
หาทองหยอดสิ
ครับผมหาทองหยอดกันได้นะครับแต่งานอะไรก็ได้นะครับ
ครับผม
แต่ขออย่างเดียวนะฮะ
ทำไมครับ
บ้านงานอย่าลึกแค่นั้นเอง
ลึกเราก็ไป
ก็มึงลองคิดดูเดี๋ยวปีนี้ทองหยอดยิ่งเล่นยิ่งไกลยิ่งเล่นยิ่งลึก
อ๋อชื่อเสียงใช่ไหม
ทางเข้างาน เหมือนไม่พากูมาเล่นลิเกเหมือนพากูมาให้เสือแดก
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ครับแต่วันนี้เล่นโอ้โหกลางใจเมืองเลยของสิงห์บุรี
ใช่ครับผม
นะครับนะฮะ สุดยอดมากนะครับ
ขอบคุณพี่สาวนะครับ
นะ เล่นกันดีๆเล่นกันให้ไวด้วย
ทำไมครับ
ตำรวจมารอล็อกแล้ว
ว้าว
มารอล็อกอะไรเราเล่นตามเวลาอยู่แล้ว
บอกท่านผู้ชมก่อนเลยว่าเดี๋ยวเราต้องลดเสียงลงนิดนึง
ใช่
นะครับ
นะฮะ
ครับผม
เพราะว่าของป้าฟังเนี่ยเป็นอาคารด้วยนะครับ
เป็นอาคารแล้วก็เป็นโรงพยาบาล
ใช่ครับผม
ใช่ นะครับป่านนี้พ่อกูเป็นอะไรแล้วมั้งดูโรงพยาบาลนะ
เฮ้ย
เป็นหมอใช่ไหม
เป็นคนป่วย เป็นโรคหัวใจอยู่พ่อกูขอบคุณมากนะครับแม่จ๋าโอ้โหมานั่งตะวันเลยนะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
นะ แม่ใส่แว่นนั้นหลับใช่ไหมแม่
เอ๊ะ
เฮ้ย
เขาดูลิเกอยู่
แบ็ค
ดูลิเกบ้าอะไรเหมือนคณะมึงจะไปไม่รอดนั่งเงี้ย
เออ
งอ
เหมือนมาลองเงินดิจิตอลเนี่ย ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับดูกันแบบสบายๆนะครับลิเกลูก
ครับ ครับ
ใช่ครับ
นารายณ์เราก็เล่นกันแบบสบายๆเราไม่เล่นช้า
ครับ
นะครับฉากห้าได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ย
ว้าว
อันนั้นก็ไวเกินไป
เร็วไป
ไปโผล่แม่งลพบุรีกันไปเลย
เออ
ครับขอบคุณพี่วอนด้วยนะครับขอบคุณทั้ง พี่มนัสด้วยนี่ก็
ครับ
ครับผม
มาจากปทุมอ้าว
นู่นเขาเรียก
ปทุม
นะฮะ
รางวัล
เป็นเจ้าของบ่อปลาที่ใส่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ขอให้ร่ำรวยมากๆเลย
ใช่ ครับผมเป็นไงมึง
นะครับ
ดูพี่มนัสปีนี้เป็นไง
ทำไมอ่ะ
ใส่หมวกผู้ บ้านผู้ใหญ่นี่เลย รายการถี่หยดเป็นไง ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอให้ครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ
ฮะ อ๋อขอบคุณมากนะฮะขอบคุณนะครับขออนุญาตนะครับโอ้ขอบคุณพี่วอนด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
ครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับให้เราตลกรับรางวัลก่อนนะฮะ
ครับผม
คุณ
ทองหยอดผมบอกเลยนะเนี่ยแม่คนนี้รักผมแน่
ทำไม รู้ได้ไง
สายตามองทองหยอดหัวที่โป้งตีนชี้กูเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
รักแบบเต็มตีนเลยงานนี้
ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อนะครับ
โอ้ไหลโอ้ยขอบคุณมากครับนะฮะ
ใช่ครับ
ที่
ครับ
รักแล้วก็เมตตานะครับ
ครับผม
ครับผม
นะครับ
ก็วันนี้อาจจะโต๊ะอี้ดัดไม่มีนั่งนะครับโต๊ะอี้ไม่มีนั่งนะครับปูเสือกันระวังย่าตาม
ครับ เอ๊ะ
เฮ้ย
อะไร
อะไร
กูขำไง
อ๋
อ๋อ
อันนี้ของคนตามนะครับคนพื้นที่สิงห์บุรีไม่พกเงินเลยเหรอครับว้าว
อ
นั่งดูกันนิ่งไปหมด
เขาเป็นคนใจเย็น
ใช
อ๋อเย็นเกิน่ไปอย่างนี้เย็นเกินไป ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้อ่ะเดี๋ยวร้องให้แม่ฟังหน่อยแล้วน่าจ๋าขึ้นมาได้ลงกันเอง
ครับผม
เราฟังน้ำเสียงจากดาวตลกชอบคิดคนน้องอ้นจงอางขาวครับ
ไปเยี่ยวเหรอพี่
เฮ้ย
รู้ได้ไงว่าเขาไปเยี่ยวเนี่ย
ตูดจะเปียกๆอยู่เลย มาเยี่ยวตอนกูจะร้องเนี่ย ว่าฝนฟ้า เจ้าข้ เอ้ย
แม่สุดยอด
นี่อย่าพึ่งตก กันลงมาเลย
แทนเลย
ใช่
ว่าฝั่งลูกช้าง ลองเลีย
เออ
ถ้าไม่ตกลงมากันได้ ลูกจะถวายข้าวเหนียวเปี๊ยก
ว้าว ก่อนเลี้ยงเลยนะ
บนไว้ก่อน
เงียบเงียบกันหน่อยพี่น้อง
ยอด
เดี๋ยวฉันจะร้องให้ฟัง เงียบเงียบกันหน่อยพี่น้อง
เบาๆเบา
เดี๋ยวฉันจะร้องให้ฟัง
ๆเบาๆเบาๆ
เงียบกันแล้วใช่ไหม พี่น้อง
อ่ะเลย
งั้นฉันไม่ร้องให้ฟัง
ว้าว
เอา
ก็ยังไงของมึงวะ
เออตายแล้ว
ก็ขอบคุณเจ้าภาพนะครับที่ติดต่อการแสดงแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
นะฮะติดต่อการแสดง
ผม
เมื่อไหร่นะ
วันที่20ครับ
20
ที่ไหนนะ
ที่ บ้านของคุณพี่แมนนะครับผมบ้านคุณพี่แมนนะครับแล้วก็อยู่ตรงไซน้อยนะครับจังหวัดนนทบุรีพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็หยุด1วันไปพบกันอีกทีวันที่20
อ่า ใช่
20 นะใครว่างแถวแถว
ใช่ครับ
ไทยน้อย
ไซน้อย
ใช่ครับ
นะฮะแนะนำนะครับ
ไปดูลิเก
เลยไปได้เลยนะ
เฮ้ยไปดูลิเกเอาสิ
ไปดูคอน
เลยไปเติมน้ำมันก่อนแล้วก็เลี้ยว
น้ำมัน
อ๋อ
เข้ามาดูในงาน
กลับบ้านได้เลยครับผม
ให้เขามาดูลิเกก่อน
บ้านพี่แมนขอเชิญนะท่านผู้ชมทุกท่านเลย
เออ
ครับผม
นะครับไปเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพระเอกทองหยอด
ใช่ครับ
เป็นไงอาหารงานนั้น
นะครับ โอ้โห
บ้านพี่แมน
ไปที่ไหนนะผมบอกเลยนะ ไม่เหมือนบ้านพี่แมนผมบอกเลย
รสชาติอาหารเป็น
ที่อื่นเนี่ยอาหารเป็นหม้อมั่ง
เออ
เป็นกระมังอะไรเงี้ย
อ่ะ
บ้านพี่แมนโต๊ะจีน
เฮ้ย โต๊ะจีนอาหาร
เนี่ย เสื้อแดงเนี่ยพี่แมนเนี่ย
พี่แมนเป็นยังไงโต๊ะจีน
โอ้โหกินกันเสียได้
ยอด
อร่อย
โอ้โหหมูนี่แข็งอย่างตะเกียบ
ว้าว ไม่เขา
เคี้ยวเคี้ยวไปเหงือกถ้าทะลุอร่อยอร่อย
แช่ไว้นานแล้ว
โอ้
เออ
เป็นไงปลาสามกรอบเป็นไง
ปลาสามกรอบเป็นไง
โอ้โห
กรอบไหม
มึกแหมสามรสอะปลาสามรสอะ
เฮ้ย เปรี้ยวเค็มเผ็ด
เค็มเค็มเค็ม
เฮ้ย
อร่อยลองกินดูเลยอร่อย
นี่มึง
เนี่ย20เนี่ยกูไปบ้านเขาขอข้าวไปกินเอง
เดี๋ยว
หยอกหยอก
หยอกหยอกเดี๋ยวพี่นะ
หยอกนะครับ
ขอเชิญ
เชิญนะครับวันที่
20นะฮะ
20บ้านงานบ้านพี่แมนนะครับผมจัดที่บ้านนะครับที่ไซน้อยใกล้ๆกับ
ใช่ครับ
งานยิ่งใหญ่แน่นอนนะฮะ
วัด
ใช่ครับ
ดูตัวเจ้าภาพก็รู้
เป็นโอ้โห
เออ
ลุกเป็นยังไง
ดูอย่างพระพิฆเนศพระสมาน
หยอกหยอกกันไป
หยอกหยอกพี่ชายหยอกหยอก
พี่ชายนะครับรักถึงได้หยอกเนาะ
เขาเรื่องเขาราวกันเฮ้ย
เออนี่ชีวิตของฉันมังคยอ
ว่าไงวะเพื่อน ว่าไงเพื่อน
ลูกพ่อมังนาราเป็นทหารแห่งพม่าใต้
ก็รู้แล้วมึงจำไว้เลยนะ เรียนสำนักดาบราชครูบอกว่าไง
ราชครูบอกว่าศิษย์ทุกคนห้ามรักกัน
ใช่
อ่ะลูกสาวราชครู
ทำไมรักกันที่มา
กันที่มา กูรู้เลยสายตามองมึงตลอด
เฮ้ย
แต่มึงจะใจอ่อนไม่ได้ราชครูเอาตายเลยนะมึง
นี่ ไอ้อ้น
ทำไมวะ
พร้อมกับไอ้ปอน คำมั่นสัญญาที่ฉันเคยให้ไว้กับท่านราชครูนะฉันจำได้ตลอด
กูยังเครียดทุกวันนี้ราชครูพูดกูมาตั้งแต่วันแรกที่กูเข้ามาสำนักดาบ
มึงเครียด
เขาบอกกินบนเรือนห้ามขี้รถบนหลังคาคนหาจะไปปีนขี้บนหลังคา ว้าว ชิบหายห้อยหัวไม่เป็นข้าวไม่ไก่เหรอ
มึงเข้าใจผิดแล้วมันเป็นคำพังผืด
พังเพย
พังเลย
ติ๊งต้องตลอด
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาไงวะ
วันนี้ศิษย์ในสำนักดาบท่านราชครู ได้สั่งเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบาเพียวพร้อมกับราชบุตรมังโป
ใช่
วันนี้เป็นวันสำคัญที่เราจะต้องกลับบ้าน
เฮ้ยจริงเหรอเพื่อน
ฉันก็จะต้องลากลับบ้าน
ก่อนจะกลับบ้านไว้ไปล่ำลาเพื่อนกันก่อน
ไปด้วยกัน
ไปซ้อมคนสุดท้ายแล้วล่ำลาเพื่อน
โบกมือย่อยย่อย
โชคดีโชคดีโชคดี เอาร้องเลยเดี๋ยวได้ไป
กูจะร้องไปมึงจะโชคดีกูทำไมลง
เอามึงบอกโบกมือใครอ่ะ
โบกมือให้มึงไง
เอาคนก็จะกลับบ้านก็บอกโชคดีโชคดี
ไปด้วยกันร้องไปด้วยกัน
อ๋อไปด้วยกันเพื่อน
ผมร้องแล้วร้องต่อด้วย
ไม่มีปัญหา
โบกมือย่อยย่อยบอกน้อยจะไปชายแดนจำความรักไรแฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา ฟันไปว่าในหลวงให้แหวนเป็นตัวแทนได้ไปแนวหน้าจับไปแดงได้ทอปซอลาน้องน้องพี่ป้านาอาลาเจดาแล้วก็ลาเจสมลาเจดาแล้วก็ลาเจสม
ลาเจดา เอ้าลาเจสมแล้วจับนมเจดา
ลาเจดาแล้วก็ลาเจสีลาเจดาแล้วก็ลาเจสี
เอ้าลาเจสีเขีย
เอ๊
โอ้โห เจสีเฮ้ยไปยากเฮ้ย
เจสีคนสนิทของเจดาวต้องลาเขาก่อน
เอาเหรออะไรปอนลองร้องดูดิ
ลาเจดาแล้วก็ลาเจสมลาเจดาแล้วก็ลาเจสม
เอ้าลาเจสมแล้วจับนมเจดา
ลาเจดาแล้วก็ลาเจสีลาเจดาแล้วก็ลาเจสี
ลาเจสีเขียว
เอ้
จับ
เอ้
ดม แย่
เอ้ให้
ยัง
พี่เอาสักปวดหัว
กูเก่งกับมึงเนี่ย
กูยังไม่อยากร้องเลย
มึงได้ไหมเนี่ย
กูไม่ได้
ลาเจดาแล้วก็ลาเจสมลาเจดาแล้วก็ลาเจสม
เอ้าลาเจสมแล้วจับนมเจดา
ลาเจดาแล้วก็ลาเจสีลาเจดาแล้วก็ลาเจสี
เอ้าลาเจสีซื้อหวีเจดา
ลาเจดาแล้วก็ลาเจแปดลาเจดาแล้วก็ลาเจแปด
เอ้าลาเจแปดเลีย
เอ้
เอาปาก
เอ้
เอาเอวกระโดด
เอ้
เอามือช้อนเป็นเหี้ย
เอ้
มึงเป็นอะไรเนี่ยชิบหายไปแห่แห่
ตกใจมือ
เล่นลิเหมือนลิเกไม่มีงาน
อย่าหยาบคายไม่ได้
มาไกลไม่
ลาเจดาแล้วก็ลาเจสมลาเจดาแล้วก็ลาเจสม
เอ้าลาเจสมแล้วจับนมเจดา
ลาเจดาแล้วก็ลาเจสีลาเจดาแล้วก็ลาเจสี
เอ้าลาเจสีซื้อหวีเจดา
ลาเจดาแล้วก็ลาเจแปดลาเจดาแล้วก็ลาเจแปด
เอ้าลาเจแปด
เฮ้ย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 
มึงเก่งอะไรมึง
เฮ้ย
เก่งมึงจะร้องว่าอะไร
กูกำลังคิดอยู่ใจเย็นแม่เขาเก่งใหญ่แล้วนะ มา
ลาเจดาและก็ลาเจแปะลาเจดาและก็ลาเจแปะ
เอ้าลาเจปัจจุบันและเจดา
ลิเกเล่นดีตลอดลิเกเล่นดีตลอด
มีงานหาทองหยอดนะแม่จ๋า
อ้าวไป
ไปเว้ย
เอาไว้